สวัสดีครับผมสายดนตรี music ครับ โอเค ตัวต่อไปกันเลย เมื่อกี้ก็หลายท่านเลยทักมาถาม 351 ไม่มี 351 ไม่เป็นไร มีรุ่นนี้เหมือนกันเลย คุณภาพเสียงเป๊ะเลยนะครับผม ซีรีส์ไม่หนีกันมากนะครับผม ตัวนี้สภาพสวยเลย ตามที่ผมแจ้งไว้เลยว่า วินเทจล็อตนี้ใครได้ไปคุ้มมากๆเลย จะซื้อไปสะสมก็ได้นะครับผม สภาพนี้ ไม่ค่อยมีนะ แจ้งไว้ก่อน เดี๋ยวฟังเสียงก่อนดีกว่า ค่อยมาคุยเรื่องสภาพของกีตาร์กันนะครับผม ตัวนี้ผมขออนุญาตใส่สายเบอร์10นะ พอดีว่าสายเบอร์11ผมมันหมดไปเพิ่งเมื่อกี้ นี่เองเพิ่งหมดไปเหลือแต่เบอร์10นะครับผม เดี๋ยวผมใช้สายเบอร์10ให้ลูกค้าค่อยเอาไปขยับเอาแล้วกัน ว่าจะเล่นพวกเบอร์11เบอร์12หรือจะเล่นยี่ห้อไหนกันแล้วแต่เสียงดีไม่ดีอยู่ที่สายกีตาร์ด้วยเป็นหลักนะครับผม มันมีบางคนที่บอกว่าสายยี่ห้อไหนก็เหมือนกัน ผมแย้งเลยนะ ไม่เหมือนกันครับผม สายมีส่วนสำคัญมากผมบอกให้ ถ้าลูกค้าจะเล่นสายดีๆ หา Elixir ใช้เลย หรือไม่ก็ D'Addario ก็ได้นะครับผม เล่นพวกเบอร์11กำลังดีครับผม โอเค เดี๋ยวฟังเสียงก่อน โอ้เสียงหวานมาก อยู่ที่ประมาณนี้ ยามาฮ่าเล่นไปเถอะไม่ผิดหวังหรอก ขอให้เป็นงาน Japan งานญี่ปุ่นน่าเล่นหมดแหละ ยกเว้นพวกเบอร์เล็กๆนะ อย่างพวก 151 หรือว่าเป็นพวกตระกูล F งานอินโดอันนั้นผมไม่อยากแนะนำให้เล่นนะ คือถามว่าราคามันถูกไหมถูก แต่มันไม่คุ้มกับที่เงินที่เราเสียไป แต่มันแล้วแต่คนชอบนะ อันนี้ผมไม่ว่ากัน คือถ้าอยากให้เล่นอ่ะ คืออย่างเราเสียตังค์สัก 3-4-5 พันขึ้นไปอ่ะ หาพวกงานญี่ปุ่น แล้วก็เน้นสภาพเป็นหลักนะครับผม อย่า เห็นแก่ของถูกดีกว่า บางทีก็โดนโกงกันเยอะเลย เอามาประจานกัน บางทีพวกยามาฮ่ามีงบอยู่ 2-3 พัน แต่ว่าบางทีได้มาก็จริงอยู่ แต่สภาพมันค่อนข้างที่จะเละ อย่าไปเล่นเลยนะครับผม หาสภาพดีๆเล่นหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าใครมีงบมีจำกัดอะไรก็ไม่ว่ากัน อันนั้นก็แล้วแต่นะครับผม โอเค ตัวนี้สภาพน่าสะสมเลยนะ เสียงดีมาก น่าเล่นด้วย เอ๊ะ เมื่อกี้ผมจะเล่นอะไร เสียงเหมือนกันกับตัว51 351ที่ขายไปเมื่อกี้เลย เหมือนกันเป๊ะเลย โอเค อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม โอ้ เสียงดีมาก <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันเลย คือจริงๆ ตัวนี้ผมก็ สภาพสวยทั้งนั้นเลย ไล่จากหัวเลยแล้วกัน FG 351B โอเค ไล่จากหัวเลยนะครับผม โลโก้เหลือเต็ม binding รอบหัวสวย ลูกบิดสวยมาก ต่อ Yamaha Japan นะครับผม ตรงขอบอาจจะมีบ้างเล็กน้อยเล่นมือสอง มีริ้วรอยบ้างเป็นธรรมชาติของกีตาร์มือสองนะครับผม นักรบย่อมมีบาดแผล ข้างหน้ามันจะมีรอยตรงนี้นิดเดียวนะครับ นี่นะโอเค นอกนั้นสวยหมดเลย คอสวยเลยครับผม แทบจะไม่มีริ้วรอยเลย ตัวไหนที่ผมบอกว่าสภาพนางฟ้าสภาพสวยๆได้ไปคุ้มเลยไม่ต้องเช็คเยอะ <laughs> ตัวไหนที่ผมบอกว่าสภาพสวยๆอ่ะนั่นแหละคือได้ไปคือสภาพค่อนข้างที่จะดี มากๆเลยนะครับผม โอเค <laughs> ตรงนี้อะไรเอ่ย คือผมอ่ะถ้ามีตำหนิอะไรยังไงที่ผมมองเห็นผมก็จะแจ้งทุกจุดนะครับ ทางร้านไม่มีมกเม็ดนะครับผม ตรงนี้เล็กน้อยนิดเดียว อ่ะเนี่ยครับ ที่สำคัญนี่ Indian Rosewood สวยมากนะครับผม สวยมากเลยตัวนี้คุ้มใครได้ไปคุ้มมาก ลายไม้เข้มชัดเจนนะครับผม ไม่มีริ้วรอยเลยเต็มที่ก็เป็นพวกขนแมวนะครับ ตัวนี้สวย ไม่มีใครเอาไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมเก็บไว้เล่นเองครับผมงานพวกนี้ ไม่เคยคิด ไม่เคยเสียดายไม่เคยเสียใจเลยที่ขายไม่ได้ <laughs> แต่ก็ไม่มีตัวไหนที่ขายไม่ได้นะข้างหน้า มันก็อาจจะมีบ้างนะครับผมเป็นพวกรอยไม้อายุการใช้งานกีตาร์หลายสิบปีตัวนี้ผลิต ลูกค้าค่อยไปหาข้อมูลเอานะผมบางทีผมก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ น่าจะปี79ถ้าผมจำไม่ผิด1979หรือ78นี่แหละผมจำไม่ได้ไม่ค่อยจะดูข้อมูลนะครับผมส่วนสายผมขึ้นให้เป็นสายเบอร์10นะครับผมทัชชิ่งไม่ต่ำมากไม่สูงมากจนเกินไปกำลังพอดีนะครับสวยเลยตัวนี้สวยมากๆ สวยเลยครับผมใครได้ไปคุ้มเลยโอเคเรามาคุยเรื่องราคากัน โอ้เสียงมันแน่นดีเด้งดี ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 6,500 ครับผมท่านใดพร้อมปิดก็ปิดได้เลยกีตาร์ไม่จำเป็นต้องรุ่นนี้ต้องราคานี้รุ่นนั้นต้องราคานั้นไม่ใช่นะครับผมคนเล่นรู้จักกันดี กีตาร์ราคานี้ขึ้นเรื่องราคาขึ้นอยู่กับสภาพของกีตาร์และก็รุ่นนั้นๆนะครับผมยิ่งสภาพสวยๆนางฟ้ายิ่งมีราคายิ่งลายไม้ ชัดเจนแบบนี้ยิ่งมีราคานะครับผมราคาอยู่ที่ 6,500 ค่าจัดส่งแบบโอนอยู่ที่180เก็บปลายทางอยู่ที่250กรณีที่เก็บปลายทางเก็บมัดจำเหมือนเดิมครับผม500 บาทส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านของลูกค้าได้เลยให้สำหรับคนที่พร้อมโอนพร้อมมัดจำเท่านั้นนะครับผมสนใจพร้อมปิดทักแชทส่วนตัวหรือแอดไลน์หรือโทรมาก่อนก็ได้ครับว่าสินค้ายังอยู่ไหมพี่ ข้อความอัตโนมัติขออนุญาตไม่ตอบนะครับผมบางทีตอบไปแล้วลูกค้าตอบกลับมาว่ามือลั่นผมก็ไม่รู้จะคุยยังไง <laughs> ผมให้สำหรับคนที่พร้อมแล้วก็ทักแชทเข้ามาแล้วคุยนะครับผมโอเคสวยนะตัวนี้ผมแจ้งไว้เลยสวยมากๆเลยสภาพดีมากๆเลยกีตาร์ล็อตนี้ใครได้ไปก่อนปีใหม่เนี้ยถือว่าได้แต่สภาพสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม รายละเอียดและตามที่ผมแจ้งไว้ให้เลยถ้าเจอในเพจในเฟซทักแชทส่วนตัวหรือโทรมาถ้าเจอใน YouTube แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผมตามที่ผมลงไว้ให้ครับ คุ้มมากตัวเนี้ย กีตาร์พวกนี้ลูกค้าซื้อไปเล่นเบื่อๆขายราคาไม่มีตกได้ไหมตกไม่เยอะนะครับผมเชื่อผมน่าเล่นมากเพราะรุ่นพวกนี้มันไม่มีจำหน่ายแล้วมือหนึ่งหาซื้อไม่ได้แล้วนะครับผมโอเคฝากด้วยครับ FG 301B Japan ป้ายส้มนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับ